นี่จะให้ดูองุ่นของปีนี้ <laughs> อันนี้มีเน็ต เขาจะนอนอยู่ ใต้ต้นองุ่น เนี่ยองุ่นของปีนี้นะคะ ก็เริ่มออกผลผลิตก็เริ่มจะเก็บได้แล้ว ก็ เดี๋ยวเราจะมาดู เราจะมาเช็คดูเนี่ย อันนี้ก็เริ่มได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องตัดแล้ว ก็เยอะอยู่เลย เยอะมากเลย ก็จะได้กินแล้วล่ะเนี่ย เยอะเลย อันนี้องุ่นแดงเนาะ องุ่นไต่กำแพง ยังเล็กอยู่ก็มี แล้วมันเยอะมากเลยนะ เป็นพุ่มเป็นพวง ปีนี้เยอะมาก เยอะ เยอะ เยอะอยู่ เดี๋ยวก็จะได้ตัดแล้ว บางพวงก็ได้ตัดแล้ว เดี๋ยวจะตัด แต่ยังไม่ <laughs> บางทีนกก็กินไปหมดแล้ว บางแล้ว นี่ก็ อันนี้ก็อยู่ใต้ อยู่ใกล้ต้นเชอร์รี่เนาะ เนี่ยมันก็จะมีลูกเป็นพวงอยู่ ซ่อนอยู่เยอะเลย เต็มเหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นสีแดง ต้นนี้จะเป็นองุ่นแดงเนาะ ต้นนี้องุ่นแดงนะต้นนี้ อันนี้ต้นนี้ก็จะเป็นองุ่นลูกเล็กค่ะ แต่ก็เป็นองุ่นแดงเหมือนกันนะ อันนี้ต้นนี้ เนี่ยก็จะเล็กๆอย่างเงี้ย เล็กๆ ก็เริ่มแดงแล้ว ก็จะเต็มเป็นพวงเป็นพวง นี่เลย นี่เยอะมาก เยอะมาก เลย แล้วก็ ตรงนี้อีก เยอะเลยเนี่ย รอเขาแดงแป๊บหนึ่ง เราจะค่อยเก็บได้ นี่เนาะ นี่เยอะ แต่เราคงต้องทยอยเก็บ ต้องทยอยเก็บเพราะว่าเขาสุกไม่พร้อมกัน โอ้ยไปไหนเนี่ยเด็กนะลูกนิด เยอะเลย อันนี้ก็ยังเล็กอยู่เลย เล็ก โอ้โหเยอะมาก มันก็ต้นองุ่น แดงก็นี่อีก น้องแมวนอนอยู่ใต้นี้ แล้วก็ขึ้นมานี่นี่นี่เต็มไปเลย เต็มหมดเลย นี่ก็มีอีก เยอะเยอะเยอะ นี่ค่ะองุ่น องุ่นองุ่นองุ่น ส่วนต้นนี้นี่เป็นต้นที่สี่เนาะต้นที่สี่เนี่ยเขายังต้นเล็กอยู่เขาไม่ออกค่ะ ไม่ออกลูก มีสี่ต้นนะคะ1 2แล้วก็3แล้วก็4นู่น4ต้น วันนี้จะตัดองุ่นแล้ว เพราะว่าพอ เหมือนว่าเขาจะพอได้แล้วอะ คือเหมือนจะพอได้ตัดแล้ว คือสุก คือแก่แล้วพร้อมตัดแล้วมาตัดองุ่น <laughs> ค่ะ ได้กินองุ่นแล้วปีนี้ ได้ตัดแล้วองุ่น เพราะเดี๋ยวไม่ทันนกเนี่ยนกก็ จัดไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> นกก็พวงเนี้ยเหลือแค่เนี้ย นกเขาก็ช่วยกินนกเขาก็มาช่วยด้วย ก็เนี่ยค่ะ เริ่มได้ตัดเริ่มได้กินองุ่นแล้ว ค่ะรอบแรกก็ได้แค่นี้แหละ รอบแรก เดี๋ยวมันยังเหลือมันยังไม่สุกอีกก็ทยอยตัดเอาไปทาน เพราะว่าถ้ามันสุกแล้วถ้าเราไม่ตัด นกก็จะรับประทานหมด ก็จะไม่เหลือให้เรา ค่ะก็เนี่ยค่ะองุ่นไต่กำแพง ของมาดาม ตรงนะคะค่ะ ปลูกธรรมชาติไม่ได้ใส่ ไม่ได้รดน้ำไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรทั้งนั้นค่ะอร่อยหวาน กลับจากไทยมาเนาะสวน <laughs> สวนเต็มไปด้วยหญ้า เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวต้องมาจัดการซะหน่อย แอปเปิลก็กำลังออกเลย ดูสวนนะคะ สวน ต้องเคลียร์ค่ะเคลียร์ด่วนค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บแอปเปิล แต่แอปเปิลเราก็ดกเหมือนกันนะ นี่ดกเยอะมันหล่นแล้วมันแก่แล้วค่ะนี่ค่ะ แก่แล้วเยอะมากเลย เต็มเลยเต็มต้นเหมือนกันนะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาเก็บกัน เอ้ยเจ้าหน้าที่มาแล้ว <laughs> คนเก็บแอปเปิล เลือกเอาลูกแก่ๆหน่อยนะลูกนะ <laughs> เก็บแอปเปิลแล้วค่ะ ดูฮะเอาลูกแดงๆกันลูก เอาถังมาย่างคะเนี่ยค่ะแอปเปิลเขาก็จะดกของเขามากเลย ปีนี้แอปเปิลต้นนี้ดก ลูกหลังบ้าน แล้วเราเพิ่งกลับมาจากไทยเนาะอุ้ยโดนไปถึงนู่น เรากลับมาจากไทย ปีที่แล้วเรากลับมาเขาหล่นหมดแล้วไงแต่ปีที่แล้วกลับมาแล้ว มันหล่นหมดเลยเนาะ ปีนี้ทันค่ะ เป็นพวงดีจัง เป็นพวงแท้ เป็นพวงดีแท้เลย บึ้ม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 ขึ้นอยู่นู่น เก็บดีกว่าค่ะ เอาลูกแดงๆเนาะเต็มเลยเนี่ยแดงๆนี่ก็น่าจะได้เลยดู โอ้โหเต็มเต็มเต็ม เดี๋ยวเด็ดก่อนอันนี้แดง อันนี้ก่อนเลย อุ้ยอันนี้ยังเขียวอยู่เอานี้ดีกว่า ถ้าเด็ดง่ายๆอย่างเงี้ยแสดงว่าแก่แล้วเฮ้ยใครมาเป่าโดนหัวฉัน
Il y a ça dans tes cheveux.
มีตัวนี้เหรออุ้ยใหญ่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 นี่ คืออะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ แล้วข้างบนเราจะเด็ดยังไงเนี่ยเยอะไปหมดเนี่ย เดี๋ยวต้องไปเอาที่ ปีนมาก่อนนะ เดี๋ยวแม่ไปเอาที่ปีนมาก่อน แล้วก็เก็บไป หล่นกรณีระนาด หล่นกรณีระนาดเลย มาเด็ดแอปเปิลกันเลย เอาใส่ถังนะโอเค
โอเค
ลุก อะไรดี อะไรจ๊ะ นี่ไง เยอะเลยเต็มเลย ฮะ เป็นไงได้เยอะไหม เยอะ <laughs> ไหนนี่มันหนักเหรอมันก็ต้องหนักสิเพราะมันเยอะถูกต้องไหมคะ หนูจะหิ้วหรือหนูจะไอ้นี่ มีการแบ่งด้วย อ๋อหนูจะหิ้ว มันง่ายเหรอ <laughs> เดี๋ยวก็ วันนี้เก็บแอปเปิลหมด ทั้งต้นแล้ว ก็จะมาคัดเนาะก็จะมาคัดเอาเก็บมันคงทำคอมโพสต์ได้ไม่หมด ก็จะเก็บไว้กินสดบ้างเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะมาคัดเลือกเอาลูกสวยๆเอาลูกที่ไม่มีแมงนะคะนี่ค่ะ นี่ อันนี้เก็บรอบสุดท้ายนะเก็บไปแล้วบางส่วนก็ บางส่วนนั้นก็ทำคอมโพสต์ไปหมดแล้วแต่อันนี้ก็คือเก็บรอบสุดท้าย ก็กินไม่ทันเดี๋ยวเก็บคัดเลือกไว้ค่ะ อันนี้เราคัดแล้ว คัดลูกที่ดีอันนี้ได้ไปต่อ <laughs> มีแค่นี้แหละค่ะที่ได้ไปต่อ ส่วนกองนี้ไม่ได้ไปต่อก็คงจะต้องเอาไปทำ คอมโพสต์ด่วนนี่ค่ะเขาเป็น มีรอยนะคะเขาไม่สวย กองนี้ไม่ได้ไปต่ออันนี้เดี๋ยวเราไปเก็บไว้ที่ห้องใต้ดินตรงนู้นค่ะ อันนี้ลูกที่สมบูรณ์เราก็จะคัดเก็บไว้เนาะ เก็บไว้กิน เอาไว้ทำ เอาไว้กินนานๆนะคะ เก็บไว้ที่ห้องใต้ดิน